คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบ จะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ ตอนที่ 38 ถ้าพวกนายกังวลเรื่องความปลอดภัย ก็พาเมียกับแม่ไปหลบอยู่ในโรงพยาบาลซะสิจ้าไปรับเมียนายก่อน แล้วก็แวะไปรับแม่นาย ฉันรู้จักสารวัตรใหญ่อยู่คนหนึ่ง ฉันจะคุยกับเขาให้กันตัวพวกนายไว้เป็นพยาน แล้วให้ตำรวจไปคุ้มกันเมียกับแม่ของนายให้ ส่วนเรื่องเงิน ฉันจะคุยกับเจ้าของเกาะมุกให้ได้มากกว่าที่พวกนายควรจะได้2 เท่า ถ้าพวกนายกลัวว่าฉันจะตุกติกแล้วก็พาฉันไปโรงพยาบาลด้วยได้นะ บอกหมอว่าฉันหกล้มหัวแตก แล้วพวกนายก็เป็นพลเมืองดี พาฉันไปโรงพยาบาลก็ได้ ว่าไงล่ะจ๊ะ ตกลงไหม มุกวรินนะ
ถ้าเราทำงานนี้พลาด ไม่ตายก็ต้องติดคุกหัวโต ฉันว่าเราลองทำตามข้อเสนอของนางนี่ดูก็ดีเหมือนกันนะพี่ แต่เรากำลังจะทรยศนายนะเว้ย
คนแบบนั้นอย่าไปภักดีด้วยเลยจ้ะ นายรู้จักคุณพิพัฒน์พ่อของคุณพุทธใช่ไหม ชายฉกรรจ์ทั้งสองพยักหน้าเงึกงัก ถึงเขาจะไม่ใช่ลูกน้องที่รับงานในกรุงเทพ แต่ก็ได้ยินลูกน้องของนายอนุพงศ์ที่เพิ่งหนีมาจากกรุงเทพพูดถึงคนขับรถเก่าแก่ของเจ้านายให้ได้ยินบ้างเหมือนกัน ขนาดคุณพิพัฒน์เป็นถึงคนเก่าแก่ในบ้านนายอนุพงศ์นะ ออกจะเก่ากว่าลูกน้องคนสนิทของนายนั่นด้วยซ้ำ ยังถูกเก็บเลย แล้วนับประสาอะไรกับลูกน้องที่ไม่เคยอยู่ในสายตาอย่างพวกนาย นายไผ่นิ่ง ชั่งใจอยู่ครู่จึงตอบออกไปว่า
ตกลง ผมจะทำตามข้อเสนอของคุณ แต่ถ้าคุณตุกติกแล้วก็ รู้ใช่ไหมว่าผมจะทำอะไรคุณ
จ้า มุกวรินพยักหน้ารับ แม้จะรู้ดีว่าป่านนี้เทียนธาดาคงกลับภูเก็ตไปแล้ว และคงไม่มีทางมาช่วยหล่อนให้รอดพ้นจากอันตราย แต่หล่อนก็จะไม่ยอมงอมืองอเท้าอยู่เฉยๆ ปล่อยให้โอกาสรอดอันน้อยนิดผ่านไปอย่างแน่นอน เทียนธาดาเลี้ยวรถเข้ามาจอดด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรตำบลประแส ชายหนุ่มเปิดประตูก้าวลงจากรถ เพียงแค่ก้าวพ้นบันไดมา ร้อยตำรวจเอกเขตอรันก็เดินตรงเข้ามาหา
สวัสดีครับ คุณเทียนธาดาใช่ไหมครับ
นายตำรวจหนุ่มเป็นฝ่ายทักขึ้นก่อน
ครับ
เทียนธาดารับไหว้ ก่อนจะเดินตามร่างสูงของนายตำรวจหนุ่มผ่านโต๊ะทำงานของร้อยเวรเข้ามาในห้องทำงานของเขา
พี่ก้องประสานเรื่องนี้มาทางสารวัตรแล้วเหรอครับ แล้วสารวัตรก็มอบหมายให้ผมจัดการเรื่องนี้ต่อ คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงผมก็จะช่วยแฟนคุณออกมาให้ได้
ร้อยตำรวจเอกเขตอารันให้คำมั่นขณะหย่อนกายลงบนเก้าอี้นวมตรงหน้าชายหนุ่ม
ขอบคุณมากครับผู้กองเขตอารัน
เทียนธาดาเรียกชื่อนายตำรวจหนุ่มจากป้ายชื่อบนอกเสื้อของเขา
เรียกผมว่าผู้กองเฉยๆจะดีกว่าครับคุณเทียนธาดา ครับ
เทียนธาดาค้อมศีรษะรับ หากยังไม่ทันที่การสนทนาจะดำเนินต่อไปมุกพิสุทธิ์ก็โทรศัพท์มาหาเขา
ลูกน้องนายอนุพงศ์ยอมปล่อยตัวคุณปรินซ์กลางทาง เรื่องมันเป็นยังไง งั้นเหรอ คุณปรินซ์อยู่โรงพยาบาลแกลง ได้ฉันจะไปเดี๋ยวนี้
เขารับคำกับโทรศัพท์มือถือก่อนจะหันมาเอ่ยกับนายตำรวจหนุ่ม
ลูกน้องนายอนุพงศ์ยอมปล่อยคุณปรินซ์กลางทางครับผู้กองพวกเขาอยากให้ทางตำรวจกันตัวไว้เป็นพยาน แล้วพวกเขาจะให้ข้อมูลเท่าที่รู้มากับทางตำรวจทั้งหมด เป็นไปได้ยังไงแล้วตอนนี้แฟนคุณอยู่ที่ไหน โรงพยาบาลแกลงครับ ดีครับ ถ้างั้นเรารีบไปโรงพยาบาลกันเถอะ
นายตำรวจหนุ่มเร่งสองหนุ่มต่างอาชีพจึงลุกขึ้นแล้วจึงเดินเคียงกันออกมาจากห้องทำงานของร้อยตำรวจเอกเขตอรัน ครึ่งชั่วโมงต่อมาเทียนธาดาและร้อยตำรวจเอกเขตอรันก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาลประจำอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ภาพนางพยาบาลเข็นรถพาหญิงสาวหน้าตาซีดเซียวในชุดคนไข้ของโรงพยาบาลศีรษะพันรอบด้วยผ้าพันแผลสีขาวออกมาจากห้องอุบัติเหตุพาให้เทียนธาดาเบิกตากว้าง ดวงตาทั้งคู่เต็มไปด้วยประกายยินดี กลีบปากหยักหนาแย้มน้อยๆเมื่อเห็นว่าหญิงสาวคนที่เขารักปลอดภัย ร่างสูงสง่าปราดเข้าถึงตัวหญิงสาวก่อนจะทรุดกายลงนั่งคุกเข่าตรงหน้าหล่อน และวาดวงแขนกอดร่างเพรียวระหงเอาไว้แน่น
คุณรู้ไหมว่าผมเป็นห่วงคุณมากแค่ไหน
เอ่ยได้เพียงเท่านั้นน้ำตาอุ่นๆก็รินลงมาตามร่องแก้มโดยไม่รู้ตัว ชีวิตเขาพบกับความเจ็บปวดจากความสูญเสียมามากพอแล้วเขาคงไม่อาจอดทนกับความรู้สึกนั้นได้อีกต่อไป หากต้องสูญเสียสิ่งเดียวและสิ่งสุดท้ายในชีวิตไป ฉันไม่เป็นไรแล้วค่ะฉันปลอดภัยแล้ว น้ำเสียงอ่อนโยนดังอยู่ข้างหูเขานี่เอง ขณะดวงหน้างามซุกซบอยู่กับไหล่กว้างของเขา ในยามนี้เทียนธาดาไม่รู้หรอกว่ามุกวรินดีใจและอุ่นใจมากเพียงใดที่ได้พบเขาท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดที่เพิ่งผ่อนคลายลงเมื่อหล่อนตามในไผ่กับในเที่ยงมาถึงโรงพยาบาลเช่นนี้ตลอดทางที่หล่อนต้องตั้งสติเพื่อเอาตัวรอด หญิงสาวคิดมาตลอดทางว่าเขาคงไม่มีทางมาช่วยหล่อน และหากมีอะไรผิดพลาดหล่อนก็คงต้องทิ้งลมหายใจเอาไว้ที่นี่อย่างเดียวดายทว่าส่วนลึกในใจกลับปรารถนาให้เขามาช่วยหล่อนให้ได้ แล้วเขาก็มาอยู่ตรงหน้าหล่อนจริงๆ และกำลังกอดหล่อนเอาไว้อยู่อย่างนี้เนิ่นนานกว่าเขาจะยอมปล่อยร่างหล่อนให้เป็นอิสระคุณมาที่นี่ได้ยังไงคะ
ในปาล์มเอาโทรศัพท์คุณโทรหาผม ผมก็เลยตามคุณมา พวกมันทำร้ายคุณใช่ไหม
เขาผุดลุกขึ้น ในตาวาววับเอาเรื่อง ช่างมันเถอะค่ะ คุณอย่าเอาเรื่องกับพวกเขาเลยนะคะเพราะถึงยังไงพวกเขาก็ช่วยฉัน ยอมเปลี่ยนใจทรยศนายอนุพงศ์
ขอโทษนะครับ
ร้อยตำรวจเอกเขตอารันเอ่ยแทรกขึ้นระหว่างสองหนุ่มสาว
ตอนนี้สองคนนั่นอยู่นะครับ
ห้องคลอดค่ะ หญิงสาวตอบพลางลุกจากรถเข็น โดยมีวงแขนแข็งแรงโฉบเข้ามาประคองเอาไว้ไม่ห่าง หลังจากสนทนากับนายไผ่และนายเที่ยง เทียนธาดาตกลงจ่ายเงิน 300,000 บาท เพื่อตอบแทนที่พวกเขายอมหักหลังนายอนุพงศ์ด้วยการปล่อยตัวมุกวรินทร์ก่อนที่พวกเขาจะถูกกันตัวเอาไว้เป็นพยานปากสำคัญ หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนนายไผ่กับนายเที่ยงเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรับรู้แน่ชัดว่านายอนุพงศ์หลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน อนุพงศ์ทุบประตูห้องนอนลูกชายแรงๆกลางดึก เมื่อไร้วี่แววของลูกน้องทั้งสองว่าจะนำตัวมุกวรินทร์มาให้เขาได้ทว่าอนุรุตกลับไม่ยอมออกมาเปิดประตู ชายวัยปลาย50จึงให้คนของเขาพังประตูเข้าไป เพื่อจะพบว่าลูกชายคนเดียวนอนครางฮือฮือคุดคู้อยู่บนเตียง ในสภาพหน้าแดงก่ำตัวร้อนราวกับไฟ เสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้นที่เขาสวมนอน เผยให้เห็นว่าตามร่างกายซีกขวาของอนุรุตเต็มไปด้วยตุ่มน้ำที่เริ่มตกสะเก็ดสีดำอย่างที่ชาวบ้านเรียกว่างูสวัสด์นั่นเอง
เจ้าโอม เจ้าโอม ไอ้โอม ตื่นมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้นะ
แม้จะตกใจกับสภาพร่างกายของลูกชาย หากอนุพงศ์ก็เอื้อมมือไปเขย่าร่างหนาแรงๆ
อะไรป้า ผมจะนอน
อนุรุตบ่นงึมงำหรือตาขึ้นมองผู้เป็นพ่อ และเมื่อรู้ตัวว่าตัวเองสวมเพียงเสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้น เขาก็รีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมกายอย่างรวดเร็ว
ฉันว่าจะถามแกตั้งแต่เช้าแล้วว่าทำไมแกถึงเป็นแบบนี้ได้ แกเป็นงูสวัสด์ได้ยังไง ทำไมแกถึงผอมแบบนี้ อย่าบอกนะว่าแกเป็นเอส
คำถามของผู้เป็นพ่อพาให้เขานิ่งงันไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะกลบเกลื่อนปฏิเสธออกไปว่า
เปล่านะป้า
แม้ผู้เป็นพ่อจะมีสีหน้าไม่เชื่อถือ แต่เขาก็สบตาผู้เป็นพ่อนิ่ง เพื่อให้อนุพงษ์เชื่อว่าเขาไม่ได้โกหก เขาจะบอกผู้เป็นพ่อออกไปได้อย่างไรว่าเขาเป็นโรคร้ายที่สังคมรังเกียจ ขนาดเขายังรังเกียจตัวเองเลย นับประสาอะไรกับผู้เป็นพ่อและบรรดาคนของเขา
ร่างกายผมคงอ่อนแอบ้างป้า ป้าก็เห็นว่าผมไม่ค่อยได้พักผ่อน โอ้ยปวดหัวจัง ป้าให้คนเอายาพารามาให้ผมทีนะ
เอ่ยจบ อนุรุตก็ทำท่าจะล้มตัวลงนอนต่อ แต่ถูกผู้เป็นพ่อขืนตัวเอาไว้
อะไรอีกล่ะป้า แกต้องลุกมาช่วยฉันคิด ว่าป่านนี้ทำไมไอ้สองตัวนั่นยังไม่พาผู้หญิงของไอ้เทียนธาดามาอีก ป้าก็คิดกับลูกน้องคนสนิทป้าไปเซ
อนุรุตเลื่อนสายตามาทางเกรียงศักดิ์ซึ่งยืนประสานมือนิ่งอยู่ใกล้ๆกับกรอบประตูห้อง กลีบปากหนากระตุกยิ้มหยัน พร้อมกับมองอีกฝ่ายเป็นเชิงหมิ่นแคลน
แต่ป้าต้องระวังหน่อยนะ เพราะไอ้หมอนี่มันเจ้าเล่ห์ชอบเลียแข้งเลียขา ระวังมันจะแว้งกัดเอาได้
อนุรุตตัดบทก่อนจะล้มตัวลงนอน ชักผ้าห่มขึ้นคลุมโปง ไม่คิดจะลุกตามผู้เป็นพ่อออกไปเลยแม้แต่น้อย เขาจึงไม่มีโอกาสได้เห็นประกายตาวาวโรจน์ของเกรียงศักดิ์ที่มองมา มือทั้งสองกำเข้าหากันแน่นจนสั่นระริก พยายามระงับความรู้สึกในใจเอาไว้ไม่ให้มันปะทุออกมาอย่างสุดความสามารถ ก่อนที่เจ้าตัวจะก้าวตามผู้เป็นเจ้านายออกไปยังห้องทำงานเล็กๆซึ่งถูกใช้เป็นศูนย์บัญชาการครบครันด้วยคอมพิวเตอร์จัดเก็บข้อมูลลับเฉพาะและเครื่องมือสื่อสารจัดวางอยู่บนโต๊ะตัวยาวด้านหนึ่งของห้อง
แกโทรไปเช็คไอ้ไผ่สิว่าทำไมป่านนี้มันยังไม่มาอีก
อนุพงษ์สั่งลูกน้องคนสนิทเสียงเครียด พลางเลื่อนสายตาไปยังนาฬิกาติดผนังซึ่งบัดนี้บอกเวลา 01:00 นของวันใหม่เข้าไปแล้ว
ครับนาย
เกรียงศักดิ์รับคำเสียงแข็งพาให้อนุพงษ์หันขวับกลับมาจ้องหน้าเขาตาเขม็ง
เป็นอะไร ฟังเสียงแกเหมือนไม่เต็มใจทำตามที่ฉันสั่งเลยนะ เปล่าครับ ผมก็แค่ไม่สบายใจที่ถูกคนโอมขั้นว่าผมประจบสอพลอนาย ทั้งที่ผมเองก็ทำเพื่อนายมาตลอด
เกรียงศักดิ์ตอบเสียงเศร้า แววตาสลดวูบลงในทันใด ทั้งที่ความจริงแล้วใครจะว่าอย่างไรเขาไม่เคยใส่ใจเลยสักนิด เพราะสำหรับเขาไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าผลประโยชน์ของตัวเองอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ที่เขาต้องหันมาใส่ใจคำพูดของอนุรุตก็เพราะ มันกำลังสั่นคลอนความน่าเชื่อถือของเขาอย่างรุนแรงต่างหาก
แกจะไปเอาสาระอะไรกับเจ้าโอมัน แกก็รู้ดีพอๆกับฉันว่ามันเป็นยังไง ชาตินี้มันคงไม่คิดจะช่วยป้ามันทำการทำงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรอก ขนาดป้ามันกำลังหนีตำรวจอยู่แท้ๆมันยังไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลยเฮ้อ
อนุพงษ์ระบายลมหายใจหนักๆจ้องลึกลงไปในดวงตาของลูกน้องคนสนิทเป็นเชิงคาดหวัง
คงมีแต่แกเท่านั้นแหละที่จงรักภักดีกับฉันมาตลอด ให้ฉันได้เกาะมุกมาไว้ในมือก่อนเถอะ ฉันจะตกรางวัลให้แกอย่างงามเลย ทันทีที่เกาะมุกตกเป็นของฉัน ฉันจะยกผลประโยชน์ในบ่อนให้แก 40% เพื่อตอบแทนความจงรักภักดีของแก จริงเหรอครับนาย
เกรียงศักดิ์เบิกตาโพลงอย่างไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองว่าเจ้านายจะเสนอผลประโยชน์อันมหาศาลให้เขามากมายขนาดนี้
จริงสิ แกเป็นลูกน้องที่ฉันไว้ใจแล้วก็เชื่อใจแกมากที่สุดนะ
อนุพงษ์เอื้อมมือไปตบบ่าลูกน้องหนัก
ๆผมรู้ครับนาย ผมถึงได้ทำทุกอย่างเพื่อนายไงครับ แล้วผมก็อยากให้นายเชื่อใจผมด้วยว่า ไม่มีใครจะจงรักภักดี ทำงานถวายหัวให้นายเหมือนผมอีกแล้วล่ะครับ
แม้จะยังไม่เห็นโฉนดที่ดินบนเกาะมุกวางอยู่ตรงหน้า ทว่าความกระหยิ่มยิ้มย่องก็เข้ามากลืนความขุ่นข้องภายในใจเขาจนสิ้นในยามนี้เขาพร้อมแล้วที่จะทำงานเพื่อสนองความทะยานอยากภายในใจของตนเองและเจ้านายอีกไม่นานหรอก เขาจะต้องได้ครอบครองผลประโยชน์อันมหาศาลที่เจ้านายเสนอให้ และก้าวต่อไปก็คือการเขี่ยอนุรุตให้พ้นทาง เพื่อก้าวขึ้นไปสู่ความยิ่งใหญ่สูงสุด นั่นคือการครอบครองกิจการทุกอย่างของภาวินกรุ๊ป เธอแค่บอก แค่หลอกให้ฉันรักเธอ หลงฝันละเมอ ว่าเธอแสนดี เอาหัวใจฉันไปย่ำยี ทำร้ายกันอย่างนี้ จนใจฉันแหลกสลายไม่เหลือชิ้นดี ไม่เหลือคุณค่า ไม่มีศักดิ์ศรี แล้วชีวิตนี้ฉันจะเหลืออะไร ได้โปรดปล่อยฉันไป จากชีวิตเธอเสียที อย่ามารั้งด้วยคำว่ารักเพราะต่อจากนี้ ฉันไม่มีวันเชื่อในสิ่งที่เธอพูดมา แม้ต้องเจ็บ ต้องมีน้ำตาจะไม่มีคำว่าลาระหว่างเรา ฉันไม่มีวันเชื่อในสิ่งที่เธอพูดมา แม้ต้องเจ็บ ต้องมีน้ำตาจะไม่มีคำว่าลาระหว่างเรา